สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์ประเมศ อินทรชุมนุมอัยการเชี่ยวชาญพิเศษนะคะจะมาเป็นแขกรับเชิญซึ่งวันนี้จะมีการพูดคุยถึงเรื่องของประเด็นนะคะจากที่ศาลอุทธรณ์ได้มีการยื่นปรับ 1.3 แสนคนเก็บขยะขายซีดีนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็เกิดเหตุมาเป็นปีแล้วนะคะหลังจากที่มีการยื่นไปที่ศาลชั้นต้นนะคะแล้วก็ศาลชั้นต้นเองก็มีคำพิพากษาออกมามีการปรับคนเก็บขยะของเทพมหานครนะคะเป็นเงิน 1.3 แสนบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งเมื่อเรื่องราวดำเนินไปนะคะแล้วก็มีการขึ้นศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งก็ทางศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษานะคะเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมแล้วนะคะโดยหลังจากที่ทางโจทก์มีการยื่นฟ้องนายสุรัตน์มณีนพรัตน์สุดาอายุ 26 ปีลูกจ้างประจำงานเก็บขยะมูลฝอยเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครเป็นจำเลยในความผิดฐานประกอบกิจการให้เช่าแลกเปลี่ยนหรือจำนำภาพยนตร์ที่เป็นแผ่นซีดีโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราช 2551 ซึ่งคดีนี้นะคะทางโจทก์ได้มีการฟ้องแล้วก็มีการนำสืบตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2551 ว่าจำเลยนำซีดีเพลง 13 แผ่น แผ่น VCD ภาพยนตร์อีก 83 แผ่น และเปิดเป็นแผงลอยโดยที่ไม่รับอนุญาตนะคะตั้งอยู่บนริมบาทวิถีในตลาดนัดใกล้สี่แยกกรุงเทพกีฑาเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครและก็ได้มีการรับเงินตามราคาแผ่นซีดีภาพยนตร์ที่รับจำหน่ายในราคาแผ่นละ 20 บาท ซึ่งระหว่างนั้นก็มีลูกค้า 2 คนที่กำลังดูสินค้าอยู่และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากขอตรวจดูใบอนุญาตจำหน่ายซีดีตามพรบภาพยนตร์แต่ว่าจำเลยไม่มีใบอนุญาตเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวดำเนินคดีโดยจำเลยรับสารภาพศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดให้ปรับเป็นเงิน 200,100 บาทจำเลยให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนจึงเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีนะคะซึ่งก็ทางศาลชั้นต้นเองก็มีการลดโทษให้1 ใน 3 ให้มีการปรับเป็นเงิน 133,400 บาทหากจำเลยไม่ชำระค่าปรับก็ให้มีการกักขังแทน คิดเป็นให้มีการกักขังแทนนะคะไม่เกิน1ปีโดยทางกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการช่วยเหลือประกันตัวระหว่างอุทธรณ์คดีดังกล่าวด้วยนะคะและหลังจากที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาปี 2551 นะคะแล้วทางศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาไปก็ได้มีการยื่นขอประกันตัวแล้วก็ยื่นไปยังศาลอุทธรณ์ต่อไปด้วยนะคะก็หลังจากที่มีการสู้คดีกันแล้วนะคะในวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองทางศาลอุทธรณ์ก็ได้มีคำพิพากษาออกมานะคะโดยศาลอุทธรณ์ได้มีการตรวจสำเนาประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าการที่จำเลยยื่นอุทธรณ์อ้างว่าพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์ขัดต่อรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการจำกัดสิทธินั้นจำเลยไม่เคยยกมาตราใดตามพรบภาพยนตร์ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดเลยส่วนการที่จำเลยอุทธรณ์ขอให้ศาลสืบพยานเกี่ยวกับของกลางในคดีตามบันทึกจับกุมว่าเป็นของกลางที่ตรงกับของจำเลยหรือไม่นั้นเห็นว่าคดีนี้มีการต่อสู้และศาลชั้นต้นก็ได้มีคำวินิจฉัยซึ่งตามบันทึกจับกุมจำเลยได้มีการลงลายมือชื่อรับไว้และภายหลังจับกุมจำเลยก็ได้ให้บุคคลใกล้ชิดตรวจสอบของกลางที่มีการเซ็นชื่อรับไปด้วยนะคะดังนั้น ศาลจึงเชื่อว่าของกลางตามบันทึกจับกุมเป็นของจริงๆจึงไม่วินิจฉัยให้มีการสืบพยานต่อดังนั้นนะคะที่จำเลยมีการอุทธรณ์ต่อสู้ว่าไม่ใช่ผู้ประกอบการตามความหมายของพรบภาพยนตร์แต่เป็นเพียงผู้เสนอขายจึงไม่ต้องรับโทษตามมาตรา 38 วรรค 1 นั้นศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงฟังได้ว่า ศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงฟังได้ว่าสภาพของกลางแผ่นซีดีแผ่นเพลง VCD ภาพยนตร์มีแผ่นปกระบุรายละเอียดชื่อภาพยนตร์ชื่อนักแสดงไว้อย่างชัดเจนแล้วแผ่นพลาสติกใส่ห่อหุ้มแผ่นซีดีและ VCD ในสภาพที่เรียบร้อยดังนั้นนะคะศาลอุทธรณ์จึงไม่เชื่อว่าแผ่นซีดีดังกล่าวที่นำมาขายนั้นไปเก็บมาจากกองขยะแต่เป็นแผ่นที่ได้รับมาจากแหล่งผลิตและจำหน่ายมาวางจำหน่ายไว้ด้วยนะคะดังนั้นเมื่อจำเลยต่อสู้ว่าโทษปรับสูงเกินไปจึงมีความคิดเห็นว่าตามมาตรา 79 ของกฎหมายนี้มีโทษปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 1 ล้านบาทโดยศาลชั้นต้นได้มีการลงโทษปรับแค่ 200,000 บาทและมีการลดอัตราส่วนโทษให้ลงนะคะเหลือเพียงแค่ 133,400 บาทเท่านั้นด้วยนะคะก็เรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งเลยนะคะซึ่งทางด้านคุณสุรัตน์เองนะคะจำเลยในคดีก็จะมีการดำเนินการเพื่อที่จะยื่นศาลฎีกาต่อไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่นำซีดีนะคะมาขายเพราะว่าเรื่องนี้นะคะถือว่ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์เพราะเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะโดยมาขายโดยไม่มีการ ประกอบใบอนุญาตสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามทางด้านนายไพฑูรย์สว่างกมลรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเองก็บอกว่าในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิได้มีการลงนามให้นำเงินจำนวน 200,000 บาทไปช่วยเหลือในการประกันตัวนายสุรัตน์แล้วหลังจากเคยนำเงินจากกองทุนยุติธรรมไปช่วยประกันตัวในศาลชั้นต้นนะคะแล้วทางกรมจะให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องในการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาและยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการด้วยรวมถึงช่วยเหลือจัดหาทนายเนื่องจากเห็นว่าการกระทำความผิดตามพรบภาพยนตร์น่าจะเน้นให้มีการดำเนินการความผิดกับผู้ประกอบการมากกว่าการเอาผิดกับกลุ่มคนทั่วไปด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่มาตั้งแต่ปี 2551 แล้วนะคะปีนี้ 2555 เรื่องราวก็ผ่านไปประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะแต่เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นซีดีเถื่อนนะคะตอนนี้ยังเห็นวางขายอยู่ตามห้างหรือว่าตามข้างทางเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยังไม่มีการดำเนินการแก้ไขหรือว่ามีกฎระเบียบที่เคร่งครัดนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็ยังมีการวางซีดีเถื่อนการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างมากเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันว่าเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นั้นโทษจะเป็นยังไงนะคะและโทษของคุณสุรัตน์คนเก็บขยะของเทพมหานครด้วยและจะมีการดำเนินการในเรื่องของยื่นศาลฎีกาอย่างไรกับทางด้านอาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการเชี่ยวชาญพิเศษด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ